สำหรับเมื่อคืนก่อน ที่พูดมาแล้วนั้น เป็นการแนะนำขั้นอุคติตัญญู เพราะคนเราที่เกิดมาในโลกนี้พระพุทธเจ้าจัดเป็นสี่ประเภท คือหนึ่งอุคติตัญญู มีบารมีเต็มแต่มีความฉลาดมาก แนะนำเพียงแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจบรรลุมรรคผล สองวิปติตัญญู มีบารมีเต็มแต่ว่ามีความฉลาดน้อยไปหน่อย แนะนำเพียงแค่หัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายเล็กน้อยจึงจะเข้าใจบรรลุมรรคผล สามเนยยะ ท่านประเภทนี้พอสอนได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันเขาปลุกปล้ำก็หมายความว่าต้องแนะนำกันจู้ๆจิกๆหน่อยนานๆหน่อย ขั้นที่สี่ปทปรมะคนรุ่นนี้พระเจ้าหนีไม่สู้ เพราะอะไรก็พูดเท่าไรก็ไม่รู้เรื่อง ยิ่งพูดยิ่งยิ่งบาปหมายความความเข้าใจไม่มีอยู่ก็ปรามาสด้วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะสอนเฉพาะคนสามประเภทคืออุคติตัญญูวิปติตัญญูกับเนยยะ เมื่อคืนนี้แนะนำในข้อข้อต้นคือ อุคติตัญญู คือแนะนำกันแค่หัวข้อถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มีปัญญาบารมีตามนั้นก็สามารถปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลได้ ทีนี้เอากันอย่างแค่บารมีเต็มแต่มีปัญญาต่ำไปนิดหนึ่ง ขั้นบารมีเต็มแต่ปัญญาต่ำไปนิดหนึ่งก็ขอแนะนำกันตั้งแต่เบื้องต้นต้องขึ้นต้นก่อน คำว่าต้นจริงๆก็คืออานาปานุสติแต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนแบบนี้ อันดับแรกพระพุทธเจ้าจะทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงเราคิดว่ามันเที่ยงเราก็มีการเป็นทุกข์และมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ต่อไปในที่สุดถึงแม้ว่าเราจะดึงมันเท่าไรมันก็ไม่อยู่มันก็ตายมันก็พังไปอนัตตา ท่านจะขึ้นการสอนแบบนี้ก่อนให้ทุกคนเห็นว่าการเกิดในสภาพของการเกิดของคนของคนทุกคนก็ดี สัตว์ก็ดีวัตถุธาตุต่างๆก็ดีมีสภาพมันมีการทรงตัวให้เข้าใจเรื่องนี้ก่อน ใช่ไหม ถ้าเรามาหมายถึงร่างกายของตัวเราการทรงตัวไม่มีด้วยนั้นในที่สุดมันก็ตายอนัตตาคือตาย เมื่อมีความเข้าใจตอนนี้แล้วหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าอุชุงกายังปฏิทายะ คือตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เข้าใจไหม เข้าใจนะ ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก การสอนให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกสอนทำไม เพราะคนเราก็รู้อยู่แล้วแต่ความจริงคนเราให้ใจเข้าหายใจออกทุกทุกวาระ แต่จริงๆแล้วจิตไม่รู้ใช่ไหม ไม่เคยสนใจกระโดดให้ใจเข้าหายใจออก ที่ต้องแนะนำเพราะว่าการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการสร้างสติสัมปชัญญะอย่างดีที่สุด ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานก็เรียกว่าเป็นสมาธิที่ดีที่สุด สมาธิก็คือสติสัมปชัญญะอะไรเองสติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว นึกว่าเราจะให้ใจเข้านึกว่าเราจะให้ใจออก นี่เป็นสติ รู้ให้ใจเข้าแล้วให้ใจออกแล้วนี่เป็นสัมปชัญญะ อันดับแรกพระพุทธเจ้าจะทรงแนะนำให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วต่อนี้ไป ก็จะทรงแนะนำเรื่องสัญญาสาม ที่สำหรับที่ปัญญาอ่อนหน่อยนะ แนะนำเรื่องสัญญาสามให้มีความเข้าใจว่าการปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ยาก ให้ขัดคอกันละมั้ง นะ การปฏิบัติเพื่อเอาจริงกันนี่มันไม่ยากแต่ที่ยากที่ว่าไม่เอาจริงเพราะว่าไม่เข้าหาจุดตัด อย่างกับแม่น้ำมันอยู่ทางซ้ายมือถ้าอยู่น้ำหันทางขวามือพบแม่น้ำไหม ไม่พบเดินกับตายใช่ไหม มันต้องเดินเข้าหาแม่น้ำมันจึงจะได้กินน้ำข้อนี้ฉันใด ในการปฏิบัติกรรมฐานเพื่อบรรลุมรรคผลก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ปฏิบัติจะเพื่อไป ใครว่าอะไรดีก็ว่าตามไปใครว่าอะไรดีก็ไปย้ายย้ายเรื่อยโยกกันไปย้ายกันมาไม่มีผล ต้องตัดให้ตรงจุด อันดับแรกมารู้ลมหายใจเขาออกแล้วก็ เข้าหาจุดเลย จุดแรกที่เราจะเข้าหาก็คือพระโสดาบัน จุดแรกของพระโสดาบันก็คือสกายทิฏฐิ คำว่าสกายทิฏฐิจะมีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ทีนี้การตัดสกายทิฏฐิ จะต้องมีความเข้าใจว่าการตัดไม่สม่ำเสมอกัน พระโสดาบันกับสกิทาคามีตัดอย่างหนึ่ง ถ้าอนาคามีตัดอีกอย่างหนึ่ง อรหันต์ตัดอีกอย่างหนึ่งตามขั้นตอน อันดับแรกเราก็ตัดตามขั้นของพระโสดาบันก่อนพระโสดาบันและสกิทาคามีตัดเหมือนกัน ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย หรือใครไม่ตาย มีไหม คนที่นั่งนี่ใครยังไม่ตายมีไหม ตายมาแล้ว ฉันถามว่าคนยังไม่ตายมีไหมไม่มีใครยกมือ แสดงว่าตายหมด ก็เป็นว่าคนทุกคนเกิดมาต้องตายใช่ไหมแต่ยังไม่ตายนะ นี่ถ้าหากว่าฉันพูดอย่างนี้ทุกคนจะคิดว่าการนึกถึงความตายเป็นของธรรมดา ทุกคนจะต้องมีความเข้าใจเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด การสลายตัวคือความตายต้องรู้สึกกันแน่อันนี้ไม่แน่นอนนัก เคยมีคนไปหาที่วัดเขาบอกว่า เขาไม่มีความเข้าใจว่าเขาจะตาย ไม่เคยมีความรู้สึกจะทำยังไงก็ตามมันไม่ยอมนึกว่ามันจะตายนี่มันมีอยู่ ที่ขนาดที่เขาจะต้องตายยังไม่คิดว่าจะตายใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกท่านปทปรมะพระพุทธเจ้าไม่สอน ก็เป็นว่าการเข้าไปตัดสกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็นึกถึงความตายก่อน ไม่ต้องไปนึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรานั่นเรื่องของอรหันต์ท่าน มันจะยากเกินไป อันดับแรกก็ดูชีวิตของเราว่าเราเกิดมาเพื่อความตายแล้วคนเกิด ก่อนเราที่เขาตายมีไหมถ้ามี ก็แสดงว่าเราอายุขนาดนั้นเราอาจจะต้องตาย ต่อมาดูด้วยว่าคนที่เกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเราตายไปแล้วมีไหมถ้าปรากฏว่ามี ต้องก็ต้องระมัดระวังว่าเอาเราอาจจะจะตายในขณะนี้ก็ได้ ต่อมาก็คิดใหม่ว่าคนนี้เกิดที่หลังเราเขาตายแล้วมีไหม มันก็ปรากฏว่ามี กรมความว่าความตายมีกับคนแน่จะเอาความแน่นอนของความตายไม่ได้ตามเวลา เราเวลาแน่นอนไม่ได้จะตายเมื่อเด็กก็ได้จะตายเมื่อเด็กเล็กก็ได้เด็กใหญ่ก็ได้เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ได้วัยวัยกลางคนก็ได้คนแก่ก็ได้ กรมความว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ให้คิดไว้เสมอว่าเราต้องตายจากความเป็นคนกันแน่ ทีนี้ก็ใช้ปัญญาอีกนิดหนึ่งลองเชื่อพระพุทธเจ้าท่านดู ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าเราทำความดีขณะใดจิตรับความดีอยู่แล้วตายเวลานั้นเราจะไปสู่สุคติ ขณะใดที่เราจะตายจิตรับอารมณ์ความชั่วขณะนั้นจะไปสู่ทุคติ อันนี้เราก็ยอมเชื่อไว้ก่อน ถ้าเรายังไม่ได้ทิพยานเรายอมเชื่อไว้ก่อน คำว่าเชื่อเนี่ยหมายถึงศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธานี่พระพุทธเจ้าไม่สอน จะสอนเฉพาะคนที่มีศรัทธาเท่านั้น ท่านเลือกไม่ใช่ไม่เลือกนะอย่างชาวกรุงกบิลพัสเนี่ย ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าบรรลุพิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไปสอนชาวกรุงกบิลพัสก่อนไม่ใช่อย่างนั้นท่านไม่ไป เพราะกรุงกบิลพัสไม่มีศรัทธาในท่าน มีมณฑิฐิมาก อยู่กรุงราชคฤห์บ้างเมืองพาราณสีบ้างพ้นเพี้ยนพ้นอยู่แถวนี้ตั้งห้าปี จึงจึงไปกรุงกบิลพัสเมื่อไปแล้วก็ยังไม่มีใครเขาอยากจะเชื่อกี่คน เป็นนั้นว่าคนที่ต้องมีศรัทธาจริงแล้วก็ต้องมีศรัทธาตามพระเจ้าคือเชื่อท่านศรัทธาความเชื่อ ว่าเมื่อเกิดมาแล้วมันต้องตายความตายมีสภาพไม่สูญถ้าทำความถ้าจิตดีจิตสะอาดเวลานั้นเฉพาะเวลานะ ก่อนหน้านั้นเราอาจจะทำบาปอกุศลไม่มากขนาดไหนก็ตามเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม ถ้าอนันตริยกรรมนี่แก้ไขไม่ได้ต้องเอาลงอเวจีแน่ คืออย่างหนึ่งฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์ สี่ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อให้ห่อเลือด ห้าทำสงฆ์ให้แตกกัน ห้าอย่างนี้ไม่มีทางแก้ไข ยังไงยังไงก็จำเป็นต้องลงอเวจีมหานรกกันแน่ ถ้ามีบุญอื่นอยู่บ้างก็รอบุญทีหลังอย่างพระเทวทัต เมื่อนึกถึงความตายว่าถ้าจิตเรามีความสุข มีกุศล เราก็ไปสู่สุคติ ถ้าจิตเป็นอกุศลก็ไปสู่ทุคติ นี่เราก็มาหามาหาที่พึ่งนั่นคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ก็ได้แก่การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ การยอมรับต้องถือนี่นี่ไม่ต้องอธิบายเพราะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่ ทุกคนมีศรัทธาอยู่แล้วมีมีการยอมรับอยู่แล้ว ทีนี้การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเราก็อาจจะพลาดอีก แต่ความจริงถ้าขณะที่เราจะตายถ้าจิตเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงพระธรรมข้อใดข้อหนึ่งก็ดี นึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ดีเวลานั้นที่แม้เราจะทำบาปมามากแสนมากเราก็ต้องไปสวรรค์กันก่อน ยังไม่ลงนรกก่อน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็อาจจะลงนรกไปเอาว่ากันทีหลัง แล้วก็ต้องเอาใจเข้าไปน้อมยอมรับยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ในการยอมรับนับถือด้วยความจริงใจเขาทำยังไง ต้องดูท่านขอทาน นะ ที่ชื่อง่ายดีกว่า สุปปพุทธกุฏิ ท่านขอทานสุปปพุทธกุฏิที่ฉันเรียกท่านเพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้านะ ว่าตอนแรกท่านยังไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้าสุปปพุทธะเป็นชื่อของท่าน กุฏิก็แปลว่าโรคเรื้อน ก็แปลว่าขอทานคนนี้เป็นโรคเรื้อนด้วย มาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยของเธอจะได้เป็นพระโสดาบัน พระเจ้าก่อนที่ท่านจะสอนใครท่านดูก่อน ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนั่งสอนเขาเฉยๆไม่ใช่นั้น เมื่อทราบว่าสุปาพุทธกุฏิจะเป็นพระโสดาบันถ้าหากเราวันพรุ่งนี้เราไปนั่งที่ตรงนั้น เธอจะเดินผ่านมาตรงนั้น เมื่อฟังเทศจบเธอจะเป็นพระโสดาบัน แล้วนอกจากสุปาพุทธกุฏิก็มีคนอีกหลายคนที่พลอยบรรลุพระโสดาบันไปด้วย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จไปหลังจากฉันภัตตาหารแล้วไปองค์เดียว ไปนั่งอยู่บนตอไม้ข้างทางในเมื่อคนก็ทราบว่าพระเจ้าเสด็จมาต่างคนต่างเข้าไปหา เวลาที่ไปหาพระเจ้าพระเจ้าท่านก็ยังไม่เทศจะคุยตามปกติธรรมดา ถ้าคิดว่าเราตั้งใจมาโปรดใครถ้าคนนั้นยังไม่มาเรายังไม่เทศ ก็พอดีสุปาพุทธกุฏิไปพอดี นี่ท่านสุปาพุทธกุฏิเป็นขอทานด้วยและเป็นโรคเรื้อนด้วยไปที่น่ารังเกียจของคน ก็ไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้คนนั่งอยู่ห่างๆพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศ พระเจ้าเทศก็เทศให้รู้จักคำว่ามีความเคารพในรถหนึ่งมีรู้จักชีวิตว่าจะต้องตาย สองเคารพในพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าได้สามอย่างแค่นี้เป็นพระโสดาบันไม่ยากเลยนะ ท่านสุปาพุทธกุฏิฟังแล้วก็มีความรู้สึกเห็นจริงด้วยที่ท่านแรกพระเจ้าจะขึ้นอริยสัจก่อน หรือไม่งั้นก็ลงด้วยอริยสัจการเทศทุกครั้งต้องต้องท่านต้องต้องใช้อริยสัจด้วย ให้คนทุกคนเห็นว่าการเกิดมาในโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การเวียนว่ายตาย เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็เต็มด้วยความทุกข์ เกิดเป็นคนทุกข์แต่ยังมีสุขอยู่บ้าง ถ้าเกิดในอบายภูมิยังเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีไม่มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมมีความสุขแต่ก็อยู่ไม่นานวนไปเวียนมาหามีความสุขบ้างทุกข์บ้างกันแบบนี้ไม่มีความไม่มีความแน่นอน โลกความว่าโลกทั้งโลกทุกโลกไม่ว่าโลกไหนทั้งหมดเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง ในเมื่อโลกเป็นอนิจจังเราเป็นสมบัติของโลกเราก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงไปด้วยไม่มีการทรงตัว แก่ไปทุกวันเสื่อมไปทุกวันในที่สุดก็เป็นอนัตตาตาย ท่านจะแนะนำได้วิปัสสนาญาณอย่างอ่อนก่อน แต่หลังจากนั้นให้มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันต้องตาย ให้มีความมั่นใจว่าร่างกายเราต้องตายกันแน่ มันจะอยู่ค้ำฟ้าอยู่คู่กับโลกไม่ได้คนทุกคนก็เห็นด้วย ต่อไปก็ยึดความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมของพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ คือเคารพด้วยความจริงใจการเคารพนี่แนะนำกันละเอียดไม่ได้นะ เพราะต่างคนต่างมีความรู้สึก เพราะนั้นว่าทุกคนเคารพพระพุทธเจ้าจริงพระธรรมจริงพระอริยสงฆ์จริง แต่เพียงแค่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงนี่มันก็ไม่แน่นอนนัก ถึงยังไงก็ตามตายไม่ลงนรกชาตินี้ชาติหน้าอาจจะลงก็ได้ ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแนะนำให้ปฏิบัติในศีลห้าประการ ไม่ละเมิดศีลห้าให้หนึ่งให้จิตหนึ่งมีเมตตาความรักสงกรุณาความสงสาร จิตประกอบไปด้วยคุณธรรมสำหรับการเมตตาความรักหนึ่งกรุณาความสงสารเป็นที่สอง ในเมื่อจิตมีเมตตามีความรักกรุณามีความสงสารอย่างนี้การละเมิดศีลห้าย่อมไม่มี คนที่เรารักสัตว์ที่เรารักเราฆ่าไม่ได้ คนที่เราสงสารสัตว์ที่เราสงสารเราก็ทำร้ายไม่ได้ลักขโมยไม่ได้เหมือนกันหมด ตรงความว่าศีลห้าไม่ขาด เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าเทศจบ ก็หลายคนเป็นพระโสดาบัน สุปาพุทธกุฏิก็เป็นพระโสดาบันพระเจ้าก็เสด็จกลับ ทีนี้ท่านสุปาพุทธกุฏิกลับมานอนอยู่ที่กระท่อม มีความรู้สึกว่าเราเป็นขอทานเวลานี้ และเราเป็นพระโสดาบันจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าพระพุทธเจ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานด้วยเป็นโรคเรื้อนด้วยเป็นพระโสดาบันคงจะดีใจมากแต่ความจริงท่านรู้มาก่อนนะจะได้จะไม่รู้เอง ใช่ไหม ก็ตั้งใจว่าวันพรุ่งนี้จะต้องไปรายงานให้พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเราเป็นพระโสดาบัน ตอนเช้ากินข้าวเช้าแล้วก็ออกจากบ้าน พอออกจากบ้านพระอินทร์ทรงทราบก็อยากจะทดลองความรู้สึกของ ของท่านสุปาพุทธโกธิ ว่าจะมีความมั่นคงในพระไตรสนาคมจริงไหมคำว่าพระโสดาบันเนี่ยไม่มีการปรามาสพระไตรสนาคม คือไม่ปรามาสพระพุทธเจ้าไม่ปรามาสพระธรรมไม่ปรามาสพระอริยสงฆ์ พระอินทร์ก็มาลอยขวางหน้าแสดงตนเป็นพระอินทร์ชัดไม่แปลงตัวแล้วมานอนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อย่างดีไม่ดีอย่างคุณสุวิทย์เห็นเขาวิ่งหนีนะคืออือเนี่ยเห็นไหม นึกว่าเมฆลอยมาดิ <laughs> มาถึงก็ถามว่าอิตาสุปพุทธะกี่เรือนคำว่ากุฏิแปลว่ากี่เรือนนะ ว่าสุปปพุทธะขี้เลื้อนเธอจะไปไหนแปลเป็นภาษาไทย ท่านสุปปพุทธะก็บอกว่าฉันจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็ถามว่าเธอจะไปเฝ้าทำไม ท่านสุปปพุทธะก็บอกว่าเวลาเมื่อวานนี้ฉันฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าฉันเป็นพระโสดาบัน นี่พระพุทธเจ้าคงจะไม่รู้ว่าฉันเป็นพระโสดาบันถ้าทราบว่าคนอย่างฉันเป็นขอทานด้วย แล้วก็เป็นโรคเรื้อนด้วยเป็นพระโสดาบันพระเจ้าจะดีใจมากจะไปรายงานให้ทราบ พระอินทร์ก็อยากจะลองใจว่าท่านสุปปพุทธโคตินี่เป็นพระโสดาบันจริงหรือไม่จริงก็ตอนนี้ไตรสรณาคมหรือศีลห้าใช่ไหม ตอนนั้นการพิสูจน์ศีลห้าไม่มีโอกาสจะพิสูจน์กัน ก็พิสูจน์ไตรสรณาคมก็บอกสุปปพุทธโคติว่าสุปปพุทธะ เวลานี้ท่านเป็นโรคเรื้อนด้วยแต่เป็นขอทานด้วย ฉันเนี่ยฉันเป็นพระอินทร์ ฉันจะสามารถบันดาลให้ใครเป็นยังไงก็ได้ อย่างเธอเป็นโรคเรื้อนนี่ฉันจะบันดาลให้หายจากโรคเรื้อนเดี๋ยวนี้ก็ทำได้ ถ้าเธอเป็นขอทานเป็นคนยากจนฉันจะบันดาลให้แก้วเจ็ดประการและทรัพย์สมบัติต่างๆตกจากฟากฟ้าเป็นมหาเศรษฐีวันนี้ก็ได้ ฉันสามารถทำได้จริง ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าของเทวดา แต่ว่าถ้าเธอมีความต้องการอย่างนั้นขอให้พูดตามฉันพูด ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรเอาแค่ว่าพูดพูดตามเฉยๆไม่ตั้งใจว่าไม่ตั้งใจพูด ท่านสุปปพุทธโคติก็ถามว่าจะให้พูดไปยังไง เขาก็บอกพระอินทร์บอกว่าให้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ เอากันแค่พูดเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องตั้งใจ ใจถ้ามีความเคารพก็จริงแต่แต่ว่าขอพูดเพียงเท่านี้แค่พูดเฉยๆเราจะรักษาหายจากโรคเรื้อนเดี๋ยวนี้และเป็นมหาเศรษฐีเดี๋ยวนี้ ท่านสุปปพุทธกุฏิยกมือชี้หน้าเพราะว่าพระอินทร์ถอยยังถอยไป นะ กล้าว่าพระอินทร์นะ ว่าถ้าบอกท่านว่าเราเป็นคนคนเป็นคนจนเป็นคนยากจนก็จริงแหละเราเราจนแต่โลกียทรัพย์ แต่ว่าโลกุตระทรัพย์เราไม่จน เราเป็นคนมีศีลเราเป็นคนมีศรัทธาเราเป็นคนมีปัญญาอยู่เป็นต้น ก็เป็นว่าไม่ยอมพูดตามที่พระอินทร์แนะนำ ยอมเป็นโรคเรื้อนดีกว่าพระอินทร์ก็มั่นใจก็ลอยกลับไป นี่แหละบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย นี่การที่ท่านทั้งหลายวันนี้เอาใจเฉพาะคนขั้นสองนะ คนขั้นสองคือว่า วิปติวิปติปัญโย มีบารมีเต็มแต่มีปัญญาอ่อนไปนิดหนึ่ง อย่างเมื่อวานนี้พูดเมื่อวานนี้อย่างหัวหน้าปัญญาไวมาก เอาปัญญาอ่อนไปหน่อยหนึ่งก็เราก็มานั่งคิด ว่าที่ท่านสุปปพุทธกุฏิไม่ยอมปรามาสในพระไตรสรณาคมฉันใดและเราล่ะ เราจะเลิกปรามาสในพระไตรสรณาคมได้ไหม สำหรับพระสงฆ์เราเอาแค่พระอริยสงฆ์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า เวลานี้ชักจะยุ่งยุ่งสักหน่อยนะ เอากันแค่พระอริยสงฆ์หรือพระที่ท่านปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไม่ใช่พระอริยะก็ไม่เป็นไร ที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเราไม่ปรามาสกัน เราไม่ปรามาสคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไม่ปรามาสองค์พระเจ้าเอง ทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็ถือว่าเข้าถึงไตรสนาคม ต่อไปการจะเป็นพระโสดาบันก็รักษาศีลห้าศีลห้าครบถ้วน คำว่ารักษาศีลห้านี่หมายความว่าเราจะไม่ละเมิดศีลห้ากันแน่นอนในการตั้งใจ แต่การพลั้งเผลอที่เขาไม่ถือละเมิดนะ อย่างเดินไปสัตว์ตัวเล็กๆมีมดปลวกหรือสัตว์ก็ตามเถอะ เรามองไม่เห็นถ้าไปเหยียบตายอย่างนี้ศีลไม่ได้ขาด ไม่ละเมิดศีล หรือว่าบางทีเราก้าวเท้าไปข้างหน้าน้ำหนักหนักลงไปข้างหน้าเห็นสัตว์แต่ยังไม่ทัน น้ำหนักถ่วงไปข้างหน้ามันจำเป็นต้องเหยียบลงไปตาย เจตนาเพื่อให้ตายไม่มีอย่างนี้ศีลไม่ขาด ในเมื่อเราไม่มีเจตนาทำลายศีลห้าในทั้งห้าข้อพระเจ้าทรงแนะนำว่าเป็นพระโสดาบัน รวมความว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี สิ่งที่ต้องตัดมีสามอย่างคือหนึ่งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจยาสุปาพุทธกุฏี สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ และก็สี่นอกเหนือจากสัญญชน์ คือมีอารมณ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์คือต้องการจุดเดียวคือพระนิพพาน แต่ที่เราพูดกันว่าคนมีบารมีเต็มเมื่อคนบารมีเต็มนี่จะอยู่แค่พระโสดาบันนี่ไม่ได้ ต้องไปนิพพานต้องเป็นอรหันต์ใช่ไหม จะเป็นไม่เป็นอะไรไปชาติ จะต้องเป็นอรหันต์ในห้านาทีเป็นทันหรือไม่ทัน อยากให้ทันมันก็เป็นทัน ในเมื่อเราเป็นพระโสดาบันในที่นั่งใดตามวิสุทธิมรรคแนะนำพระพุทธโฆษาจารย์พระจนาพระวิสุทธิมรรคท่านบอกว่า บุคคลใดนั่งทำสมาธิจิตเข้าถึงพระโสดาบันในที่นั่งใด ทำกำลังใจถึงพระอรหันต์ในที่นั่งนั้นคือยังไม่ทันลุกให้เป็นอรหันต์ไปเลย นี่ทำยังไง ยังขาดพระสกิทาคานาคาทั้งสองขั้นใช่ไหม นี่สำหรับคนที่เป็นที่มีบารมีขั้นสองมีบารมีเต็มแต่ว่าปัญญาทึบไปนิดหนึ่งนะ เขาทำได้ ในเมื่ออารมณ์ใจเข้าถึงพระโสดาบันแล้วก็ตัดสังโยชน์ตัวสุดท้าย ตัวที่สิบ ไอ้ตัวที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้านี่เขาไม่เอาแล้ว เขาโยนทิ้งไปเลยตัดตัวที่สิบตัวเดียว ให้มีความรู้สึกด้วยความจริงใจว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ มนุษย์โลกแล้วเกิดเป็นมนุษย์มันก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงแต่แต่ว่า เมื่อพ้นบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์ใหม่เราไม่ต้องการทั้งสามโลก มนุษย์โลกก็ไม่ต้องการ เทวโลกก็ไม่ต้องการพรหมโลกก็ไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน นี่การต้องการพระนิพพานเขาทำยังไงต้องใช้สังขารุเปกขาญาณ ให้ทิ้งไม่ได้นะลุงนะ นี่หาว่าพระกันท่า คนอื่นไม่เป็นไรสวิตสำคัญมากหาพระกันท่าไม่สอนเรื่องนิพพานกันวันนี้ยันสอนนะ ก็เราก็ต้องใช้ค่อยๆใช้อารมณ์สังขารุเปกขาญาณคำว่าสังขารุเปกขาญาณคือวางเฉยในร่างกาย ร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีวัตถุธาตุก็ตามจิตค่อยๆค่อยๆสร้างความวางเฉย ค่อยๆเฉยนะ ให้เฉยทันทีทันใด ให้ใช้ความรู้สึกตามจะไปนึกเฉยเฉยไม่ได้ธรรมดาว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะนี่ไม่ได้แน่ มันต้องหากฎหาเหตุหาผลว่าคนทุกคนก็สัตว์ก็ดีคนก็ดีที่เกิดมาแล้วมันมีแต่ความเสื่อม มันมีความแก่ทุกวันจากเด็กเล็กมันก็แก่ขึ้นเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่แก่ขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาว จากหนุ่มสาวก็แก่เข้าไปถึงวัยกลางคน จากวัยกลางคนก็เข้าถึงคนแก่คนแก่ก็ตาย ทุกอย่างมีสภาพไม่ทรงตัว เราก็ต้องใช้ใช้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งคือกฎธรรมดา เข้ามาจับในร่างกายของเราเพราะร่างกายทุกส่วนมันเป็นของธรรมดาหมด ความหิวเป็นธรรมดาของร่างกายต้องกินต้องกินอาหารมันหิว ในเมื่อความหิวเกิดขึ้นเราก็ต้องต้องหาอาหารกินถือว่าเรื่องธรรมดามันมีความเหน็ดเหนื่อยเพราะการหาการหาทรัพย์สินก็ถือว่าเรื่องธรรมดาของการเกิด ในเมื่อความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็ถือว่าธรรมดาของร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดต้องป่วยแบบนี้เหมือนกันหมด ทุกขเวทนามีจะถามว่าในเมื่อจิตคิดว่ามันเป็นธรรมดาแล้วมีทุกขเวทนาไหม ก็ต้องตอบว่าเราก็ดีพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ตามมีทุกขเวทนาเหมือนกันหมด ไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีทุกขเวทนา ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าไม่มีทุกขเวทนาก็ไม่ต้องมีหมอชีวโกมารภัจรักษาใช่ไหมถ้ามีหมอประจำเหมือนกันหมด ทั้งขันธ์ห้า ในเมื่อมันมีทุกขเวทนาอย่างนี้เราจะเกิดทำไมอีก ถ้าการแก่มันปรากฏขึ้นก็ถือว่าธรรมดาของร่างกายมันต้องแก่อย่างนี้ ถึงเวลาถ้ามันป่วยเกิดขึ้นมาถือว่าธรรมดาของร่างกายมันต้องป่วยทุกขเวทนามีเราก็รักษามัน ถ้ารักษาหายหรือไม่หายมันจะหายก็หายไม่หายก็ช่างมัน ถ้าร่างกายนี้ตายเมื่อไรฉันต้องการไปนิพพานจุดเดียวเอาแค่นี้ คิดไว้ทุกวันนะถ้าเองอยู่ก็อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป ถ้ามีทุกขเวทนาต้องรักษามีหมอต้องต้องต้องหาหมอรักษามียาต้องกิน กินแล้วจะหายหรือไม่หายถ้าไม่หายก็ดีที่จะไปนิพพาน เพราะการคิดฆ่าตัวตายไม่มีนะ ถ้าตั้งใจเพียงเท่านี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเป็นพระอรหันต์กันแน่เรียกว่า วิปติจัญญู เป็นขั้นที่สองนะ ต้องแคะกันหน่อยหนึ่งใช่ไหมนะ เมื่อวานนี้เอาอย่างย่อๆ ตรงนี้ต้องปล้ำกันนิดนะตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วทุกคนก็ทุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน